ในชุดถัดไปนะครับผมจะเป็นการแสดงไวโอลินนะครับ การแสดงไวโอลินโดยน้องจิรวัฒน์โตวัฒนิมิตรนะครับ ซึ่งน้องก็เป็นเด็กเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่มีความสามารถในการเล่นไวโอลินนะครับ ต้องมาติดตามนะครับว่าบทเพลงรวมถึงลีลาในการเล่นไวโอลินของน้องนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการแสดงในชุดนี้ครับ
Yes, and today he is ready, Mr. Jirawat Towatnimit. Yes, he going to play the violin for you tonight, and now he is ready. Please give a big hand for the Mr. Jirawat.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับน้องจิรวัตรโตวัฒนิมิตรนะครับ กับการแสดงไวโอลินนะครับ
Yes, what a beautiful violin player tonight.